ตัวคนว่าจะดังหรือไม่ดังนะมันอยู่ที่ตัวคน
แต่จริงแล้วผมอยากเรียนว่าท่านพระพยอมเนี่ยท่านเองเป็นพระที่เก่งนะครับท่านไม่ได้เป็นคนโง่นะฮะดูจากกิจกรรมที่ท่านทำมาตลอดเนี่ยท่านได้ทำงานใหญ่ๆที่สร้างคุณูปการของศาสนาพุทธและก็สร้างสาธารณประโยชน์มากมายนะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าท่านคงไม่ขาดสติที่จะมาเชิญพวกเราไปโดยที่ไม่คำนึงถึงผลดีผลเสียนะครับและอย่าลืมนะครับท่านพระพยอมเนี่ยท่านเองเป็นพระที่สร้างนวัตกรรมทางทางศาสนาพุทธเหมือนกันในการเทศนานะครับซึ่งทำให้เยาวชนของชาติเนี่ยหันไปสนใจ พระพุทธศาสนามากขึ้นนะครับซึ่งใครก็แล้วแต่ที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ท่านเนี่ยต้องกลับมาคิดเหมือนกันว่า วิพากษ์วิจารณ์ถูกคนหรือเปล่านะฮะ
คือคือวันนี้เนี่ยที่คุณวีระนำคณะไปเพื่อที่จะพูดคุยกับท่านพระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมที่พี่น้องคนไทยรู้จักเนี่ยเพื่อได้วางกรอบและก็การจัดสถานที่การวางระบบต่างๆนะครับเรื่องรายละเอียดกรอบเดี๋ยวคุณวีระจะอธิบายให้ฟังแต่ว่าเรื่องสถานที่เนี่ยผมขอเรียนกับท่านผู้ชมว่า วัดสวนแก้วนี่จะจุพี่น้องประชาชนทุกจุดทุกมุมที่สามารถนั่งได้นะครับ เวทีก็จะมีการจัดสร้างอยู่กลางกลางสระน้ำ นะครับแล้วก็มีร่องสวนมีศาลามีลานจอดรถมีพื้นที่ส่วนต่างๆมากมายในตลอดพื้นที่วัดเนี่ยสอบถามว่า ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไร่แต่ว่าในหนึ่งร้อยห้าสิบไร่นั้นก็มีสถานที่ก่อสร้างนะครับอาคารอะไรต่างๆอาคารที่จอดรถเนี่ยนะครับจะจอดได้ประมาณห้าร้อยคัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความจุคนเนี่ยประมาณ สามหมื่น คนเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ได้มีการพูดคุยกันเรื่องการวางระบบเสียงและก็จอที่จะมีการถ่ายทอดไปยังจุดต่างๆแม้ว่าไม่ได้เห็นตัวแต่ยืนอยู่ทุกจุดในวัดสวนแก้วจะมีการเห็นหน้าโดยการผ่านจอโทรทัศน์รวมกับรวมกระทั่งว่าจะได้ยินเสียงครบถ้วนส่วนเรื่องรายละเอียดว่ากรอบเรื่องอย่างไรเดี๋ยวคุณวีระจะได้อธิบายกันต่อ
ครับก็คงจะเล่าตรงนี้ย่อๆเท่านั้นนะครับว่าเราจะเริ่มต้นประมาณบ่ายโมง ในในเวลาบ่ายโมงตรงไปเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะจัดรายการเลียนแบบกับที่เรานั่งจัดรายการกันอยู่เนี่ย
ครับ
คือเราจะจัดรายการความจริงวันนี้ แล้วก็จะ นิมนต์ท่านเจ้าคุณ มานั่งร่วมรายการกับเรา
อืมครับ
เป็นผู้เป็นแขกรับเชิญทั้งๆที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยแต่แต่ว่าท่านจะอยู่ในฐานะแขกรับเชิญของรายการแล้วเราก็จะสนทนาความจริงวันนี้อันนั้นก็ก็ภาคที่หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว เราก็จะเปิดรายการความจริงวันนี้แบบเดียวกับที่เราเปิดที่ ที่ทันเดอร์โดมเมืองทองธานีและที่ราชมังคลากีฬาสถาน ก็มีคนซึ่งไปร่วมปราศัยสำหรับรอบแรกนี่ก็ <coughs> จตุพรนะก่อแก้ววีระนี่ก็ต้องอยู่ละและเจ้าคุณพยอม ส่วนเวทีที่เหลือก็จะมีจตุรนต์ฉายแสงพงเทพเทพกาญจนาอดิศรเพียงเกตอัณัฐวุฒิใสเกื้อ
จักรภพเป็นแก
จักรภพเพ็ญแขนี่ก็ก็จะมาร่วมกัน
ครับ
ก็เรียกว่า ได้ฟังกันจุใจแต่เนื้อหาสาระนั้นยังไงก็ต้องสงวนกันเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่เรียกได้เหมือนกันว่า Talk of the Town เหมือนกัน
ครับ
คือคนตั้งคำถามว่ามันจะไปพูดกันเรื่องอะไรที่นี่ สงสัยกันมากว่าจะมีโฟนอินมาจากทักษิณชินวัตรหรือไม่ และโฟนอินจากทักษิณชินวัตรถ้ามาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไรกันขึ้นในการเมืองเมืองไทย เราก็มีหน้าที่ที่จะบอกว่าเรื่องพันนี้เราคิดได้เรามีความรับผิดชอบ เราก็ขอ อุบไว้ก่อนก็แล้วกัน ถ้าอยากจะฟังก็ไว้ฟังกันวันนั้น นะ
แล้วก็หลักการเดิมก็คือว่า พี่น้องที่มีความถนัดเรื่องการถ่ายรูปก็เป็นการท้าทายเพื่อเชิญชวนท่านถ่ายรูปนะครับก็คงจะวางกรอบการประกวดกันเหมือนเดิมเลยนะครับ
คราวนี้แหละจะได้รู้ว่าตากล้องคนไหนคนเก่งจริงเพราะว่าหามุมถ่ายเนี่ยมันต้องหลากหลายจริงนะ
เพราะว่า คือมันจะสวยงามมากในร่องสวนเนี่ยนะครับตามมุมต่างๆระหว่างต้นไม้กับคนใส่เสื้อแดงเนี่ยนะครับแล้วก็เนื้อหาที่มีความกลมกลืนกับบรรยากาศในวัดเนี่ยผมว่ามันโอ้โหมันน่าชมอย่างนี้
ถ้าเราถือกันว่าการชุมนุมที่ราชมังคลากีฬาสถานเป็นประวัติการณ์ของการชุมนุมผู้คนคือเป็นจำนวนที่มากที่สุดแล้วใส่เสื้อแดงเหมือนกันหมดถ้าเราถือว่าเรื่องนี้เป็นประวัติการณ์ ผมเชื่อว่าวันที่ยี่สิบสามที่วัดสวนแก้วจะเป็นประวัติการณ์อีกแบบหนึ่ง แต่จะเป็นประวัติการณ์เหมือนกัน นั่นก็คือว่ามีคนไปกันจำนวนมาก ที่สุดที่วัดสวนแก้วเคยมี แล้วคนที่ไปก็แดงไปด้วยเสื้อสีแดงเต็มไปหมด แล้วก็คนเหล่านี้ก็จะไปนั่งกันเรียบร้อยสงบอยู่ภายในวัด ถ่ายภาพออกมาก็จะปรากฏว่ามีสีเขียวกับสีแดงสีเขียวคือต้นไม้ ไม้ต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยที่มีอยู่ในวัดร่มรื่นไปทั้งวัดอ่ะไม่มีแสงแดดส่องถึงหรอก แล้วก็จะมีสีแดงของเสื้อผู้คน ภาพที่ออกมาก็จะเป็นภาพที่ใครต่อใครก็จะไม่เคยเห็น และเมื่อถ่ายทอดโทรทัศน์ออกไปหลังจากนั้นนะครับซึ่งจะนำมาถ่ายทอดไปทั่วโลกโลกก็จะตะลึงอีกแล้วว่าไอ้เสื้อแดงเอาอีกแล้ว ชุมนุมกันครั้งแรกแสนคนสงบไม่มีใครทะเลาะเบาะแว้งกันหนังสือพิมพ์ต่างประเทศเขาลงแล้วเขาเขายกย่องนะครับคนอ่านแล้วก็แจ้งมาให้ทราบว่าเป็นการชุมนุมผู้คนที่น่ารักมากเพราะว่าสงบและจำนวนคนก็มากจริงๆ แต่คราวนี้ก็จะได้ภาพใหม่ว่าโอ้โหเมืองไทยมันร่มรื่นร่มเย็นขนาดนี้แล้วที่นี่หรือที่เขาเรียกกันว่าวัดสวนแก้ว ที่มีเจ้าอาวาส คือท่านเจ้าคุณพยอม แล้วเนี่ยก็จะเป็นเป็นเป็นประวัติการเรื่องของการชุมนุมผู้คน
แต่ว่าคุณรักครับถึงแม้ว่าบางท่านไม่ได้ใส่เสื้อแดงไปเนี่ยใส่เสื้อขาวหรือเสื้อสีอื่นๆเนี่ยเราก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ไม่ได้ห้ามเลยไม่ได้ห้ามเลย
เราไม่ห้ามเราไม่รังเกียจ
ก็มีการกระซ้าวกันเหมือนกันแล้วท่านเจ้าคุณพยอมล่ะ
ท่านเจ้าคุณเองก็คงจะไม่ครองจีวรสีแดงมาหรอกครับ ท่านก็คงครองจีวรสีเหลืองตามปกตินั่นแหละ แล้วก็ท่านได้พูดเป็นความคิดเป็นปรัชญาบอกกับนักข่าววันนี้ด้วยซ้ำไป
ครับ
ว่าทำไมถึงชวนพวกเราไปนั่งสนทนากันในวัดสวนแก้ว ท่านบอกว่า ท่านนอกวัดสวนแก้วเนี่ย พวกเสื้อแดงไปพูดกันที่ไหน ก็จะมีคนเสื้อแดงเท่านั้นที่ไปฟัง พวกเสื้อเหลือง ไปพูดที่ไหนก็จะมีพวกเสื้อเหลืองเท่านั้นที่ไปฟัง แล้วความรู้ความคิดความงอกงามทางปัญญามันจะไปแตกฉานขึ้นมาได้อย่างไร
ครับ
เพราะนั้นท่านเชิญความจริงวันนี้ไปวัดสวนแก้วก็เพื่อที่จะให้คนวัดน่ะ ซึ่งอาจจะใส่เสื้อสีขาว เขาได้มีโอกาสได้ฟังบ้าง
คือจะเป็นบรรยากาศที่มีความสงบและก็ไม่ได้คือใครใส่เสื้อสีอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีใครขัดข้องหรอกครับ
ไม่มีใครขัดข้องนะครับ
นะฮะ ดังนั้นนี่ทั้งหมดนี่ก็ต้องถือว่านี่คือคำเชิญชวนนะครับแล้วก็ไม่ลืมที่จะบอกท่านว่า ไปวัดทั้งทีก็ทอดผ้าป่าสามัคคีเสียด้วยกัน คนเสื้อสีแดงนี่แหละครับจะทอดผ้าป่าสามัคคี จะสามบาทห้าบาทสิบบาทสุดแท้แต่เนี่ยรวมกันเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยผมคิดว่าผ้าป่ากองนี้เป็นผ้าป่าสามัคคีที่จะได้เงินหลายสตังค์อยู่เหมือนกัน นะฮะเพราะว่าเข้าวัดแล้วนี่คนไทยเราถือนะ
ครับ
เออเข้าวัดเสร็จแล้วไปเดินในวัดเหยียบเอาดินเหยียบเอาทรายติดรองเท้ากลับมาบ้านเนี่ย
ครับ
เราถือเขาถือว่า เอาของวัดกลับบ้าน เพราะฉะนั้นคนไทยก็มีวิธีการว่าขนทรายเข้าวัด เรียกว่าใช้ที่ใช้ธรณีสงฆ์ใช้หนี้ธรณีสงฆ์
ตอนสมัยผมเรียนประถมเนี่ยทุกปีเนี่ยจะมีการขนทราย
ขนทรายเข้าวัด
ขนทรายเข้าวัดนะครับ
นั่นเป็นคติเป็นความเชื่อนะว่าเราไม่เอากำไรจากวัดคือเราไปเอาของวัดติดมาโดยไม่เจตนาแต่ว่าเราต้องมีเจตนาที่จะเอาไปคืน เพราะนั้นเราคืนให้มากกว่าด้วย
ครับ
นี่เราก็ไปอาศัยวัดเป็นที่ตั้งเวทีปราศัยพูดจากันแล้วเราจะไม่มีอะไรใช้หนี้ธรณีสงฆ์บ้างก็น่าเกลียดเพราะฉะนั้นก็จะทอดผ้าป่าทอดผ้าป่าเสียก่อนตั้งแต่เวลาเที่ยงแล้วครับเวลาเที่ยงทอดผ้าป่าให้เสร็จสับเรียบร้อยพอบ่ายโมงก็เรื่องพูดจาปราศัยกันก็ขอความเข้าใจกันอย่างนี้ตามนี้นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาถึงเรื่องที่น่าสนใจทางการเมืองในวันนี้ยังหนีไม่พ้นครับว่าหน้าข่าวนั้นถูกแย่งชิงไปด้วยเรื่องของคุณอภิรักษ์โกษโยธิน ซึ่งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ โดยเหตุที่คุณอภิรักษ์โกษโยธินถูกปปชชี้มูลความผิด ก็ได้ประกาศในวันนี้ครับเพราะว่าเขาได้พูดเมื่อวานว่าวันนี้แหละ จะแถลงให้ชัดว่าจุดยืนจะเป็นอย่างไรทั้งพรรคประชาธิปัตย์และอภิรักษ์ก็แถลงแล้วครับแถลงแล้วคือจะลาออก แต่ว่าต้องบอกท่านผู้ชมเพื่อกันความเข้าใจผิดสำหรับคนที่ไม่ได้ตามการบ้านการเมืองมามากก็คือว่า ไม่ใช่ว่าผู้ถูกกล่าวหาจะมีอยู่แค่คุณอภิรักษ์คนเดียวนะเป็นที่เข้าใจกันนะครับละไว้ถันเข้าใจ ว่ามีคนเป็นจำเลยคดีนี้เนี่ยถึงถึงแปดเก้าคน
ครับ
นะฮะตั้งแต่สมัครสุนทรเวชตั้งแต่ ใครต่อใครเนี่ย ท่านก็รู้กันมาเราก็พูดกันมาหลายหนแต่ว่าคุณอภิรักษ์เนี่ยมาแย่งหน้าเนื้อข่าวที่เนื้อ